เอาละฮะสวัสดีเรา hunter ทุกๆท่านพบกับผมในโลกใหม่อีกเช่นเคยนะครับผมไม่พูดมากเสียเวลานะครับผมกินข้าวปิดตาแล้วตีหม้อให้เชฟเป็นฝ่ายเลือกนะครับผมขี้เกียจเลือกเองให้เชฟเลือกเลย จัดไปนะฮะ กินข้าวต้องให้เชฟ เป็นคนปรุง ปรุงอาหารแมว ใส่ไป เรียบร้อย ทั้งน่องไก่ทั้งไส้กรอกทั้งแฮมทั้งนู่นนี่นั่นทั้งซุปโอ้ยสุดยอดสารพัดสารเพอร่อยไหม ดูจากทรงก็น่าจะอร่อยนะครับผมขอบคุณหลายๆไม่เป็นไรครับมิ้วขอบคุณที่บริการในกาล่าวันนี้ผมจะมางัดเจ้า Rathian นะครับผมไม่ได้คิดชื่อเล่นมันไว้ด้วยผมก็เลยเรียกมันว่าลาเตียนตลอดไปเลยและอาวุธที่ผมจะเอามางัดกับ Rathian นั่นก็คือนี่ครับผม ดาบคู่ ดาบคู่คือหนึ่งอาวุธที่ผมใช้ไม่ค่อยบ่อยแต่ก็ใช้เป็นประจำนะฮะไปเลย ขึ้นแท็กซี่ มาแล้วมาแล้วโอ้เย่ เราจะมางัดกับ Rathian นะฮะไอ Rathian หลายคนเรียกว่า Rathian แต่ผมจะเรียก Rathian มีปัญหาป่ะฮะเก็บของ ตามหา ล่องรอยที่ล่องลอย แล้วก็เก็บไอ้นี่ไปด้วยโอ้โหเอาไว้ฝัดโลด้าใส่มันนะครับผมฝัดโลด้าเข้ากำแพง มีตรงไหนเก็บได้เก็บ ใช่แล้ว ตรงไหนเก็บได้เก็บ ดมกลิ่น ตามร่องรอยมันไว้ตามร่องรอยมันไว้ตรงนี้คือรังของไอลาเตียนนะครับผม Rathian คือ ลาทารอสตัวเมียซึ่ง Rathian เป็น Flying Wyvern ประเภทที่ ชอบสู้บนดินมากกว่าสู้บนอากาศนะครับผมถ้าเป็นลาทารอสคือสู้บนอากาศอย่างเดียวเลยลูกเดียวเลย ดังนั้นแล้ว Rathian คือ จะสู้ง่ายกว่าราทารอสเป็นเท่าตัวเลย แต่ว่าสิ่งที่น่ากลัวสำหรับ Rathian เลยก็คือหางที่เป็นพิษของมันนะฮะ นี่ร่องรอยเอ้ยร่องรอยใหม่เหรอ ใช้ได้นะ ร่องรอยตัวใหม่นะ ตัวไหนนี่ เอาหินดีกว่า เอ้ยมันอยู่ไหน มันอยู่ที่ใส ข้าอยากรู้มันอยู่ที่ใส มัน โอ้โห เอ้ยเจอโครงกระดูกเก็บไว้เก็บไปโครงกระดูกเก็บไป Rathian คือ Flying Wyvern ที่ค่อนข้างจะสู้ยากเนื่องจากว่ามันเป็นตัวเมียที่ไปคู่กับราทารอส และเป็นตัวที่หวงไข่มากเวลาที่จะขโมยไข่ต้องระวังเป็นพิเศษ วิธีการล่า Rathian มันไม่ยากเท่าไหร่นะครับผม คุณถ้าหากว่ามันเริ่มมี step ถอยหลังเมื่อไหร่นั่นแหละครับคือ วิธีการปัดหางที่น่าเกลียดน่าเกลียดนั่นน่ารังเกียจมาก นี่เก็บกระบองเพชรแป๊บโฮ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 เก็บกระบองเพชรแป๊บ อ้อ jewel cactus bubble cactus jewel cactus ใช้ได้ Rathian จ้าไปอยู่ไหนจ้ามาให้ฉันเข้ามาขยับมาใกล้ๆพูดอะไรของผมเนี่ย ผมพูดอยู่กับใคร Rathian อยู่แถวนี้หรือไม่ Rathian จ๋าอยู่ที่ไหนจ๊ะ Rathian จ๋าอยู่ที่ไหนจ๊ะ อยู่ที่ไหนจ๊ะ ขอฉันเห็นหน้าเธอหน่อยสิ ได้ยินเสียง ข้าได้ยินเสียงเจ้า โอ้ร่องรอยเต็มเลย ต้องเก็บไว้แล้วก็เลียให้พอ ตรงไหนทางนั้นเหรอ แวบ อ้าโอ้โห เจอละ เอ้ย อ้อยโดน กด Q เพื่อ demon mode แล้วโอ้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  เอ้ย เอ้ย โอ้พุ่งใส่พุ่งใส่ เอาอะไรอะไรอะไรอ๋อพ่นไฟโอ้ยอันนี้ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่หรอกไม่เท่าไหร่หรอก อ้าวหนี หนีแล้ว ครับ มันหนีแล้วมันหนีแล้ว มันหนีขึ้นฟ้า ไปไหนหนา โอ้ ตามมัน ตามร่องรอยมันไปอยู่ตรงนู้น เอานี่ดีกว่า นี่เอาผลไม้ดีกว่าผลไม้ปีศาจเอ้ย อะไรอะไรอะไร อ๋อ เดี๋ยวขอยัดยามันนะ ขอยัดขอ เอ้ย เฮ้ยงัดขึ้นแล้วก็เฉือน ขอดเกล็ดขอดเกล็ดโอ้ โอ้ยโดนมันพุ่งใส่ เออ เอาอะไรทำอะไรปัดขึ้นนั่นไงกะแล้วต้องปัดขึ้น อ๋อ ปัดหาง เดี๋ยวก่อนดี โอ้ย เช็ดคก อึ๊บเป็นไงเป็นไงทำไรทำไร ปัดขึ้นนะ รู้สเต็ปหรอก โอ้ยทำไมมันกดยากจังเลยวะ โอ้ยปัดขึ้นปัดขึ้นอีกแล้ว โอ้ยระวัง เออ ปัดขึ้นปัดขึ้น เอ้ยตัดหาง ผมเป็นพวกชอบล่าหางนะครับผม ล่าหางคือของถนัด หนีไปละ น้อย หนีไม่พ้นหรอกไอ้ขี้ขลาด ฮะ คิดว่าจะหนีพ้นเหรอ ไม่ต้องห่วง ข้ามาตำแหน่งเจ้าไว้แล้ว ที่เหลือก็แค่วิ่งไป ตามมันไป เราต้องตามรอย Rathian ไปนะครับผม Rathian คือ ราชินีบนดินนะครับผม <laughs> Queen of the Land ถ้าเป็นลาทารอสก็ King of the Sky นะครับผม ใช่ King of the Sky ที่ไหนอะแม่งโดนยังโดนเดียโบงัดอยู่เลยเฮ้ย โอ้ยกดเล็งดิวะ ปัดขึ้น อะไรอะไร เออ ปัดโรด้า โอ้ยโอ้ย โอ้ย คำรามคำรามพ่นกินปาก เอ้ยมาละพ่นกินปากสองรอบสามรอบ โอ้ย โอ้ โห ดาบคู่ทำงี้ได้ด้วยเหรอวะเนี่ย เออ เอ้ยเอ้ยไม่ยินโอ้ลมลมลมเอ้าขาด ขาดแล้วขาดแล้ว เอาดิเอ้ย ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก เอ้ยนี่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  โหโอ้โห ไม่แน่อะไรทำไร พุ่งพุ่งโอ้ กระจอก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 ไม่แน่ทำอย่างนี้แหละ ง่ายดีเดมอนโหมด แวบ โอ้โหโคตรเท่เลยอะดาบคู่ เอ้ย เอ้ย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  เออเอาดิ เอาดิคิดว่าเจ๋งเหรอฮะฮะ ฟันรัวๆเลยไม่หยุดยั้ง ไม่หยุดยั้งโอ้ยดาบคู่แม่ง ดาบคู่อย่างเจ๋งเลยหือ โอ้ยพุ่งใส่อือหือโดนจนได้ พุ่งอีกแล้วโอ้ย เฮ้ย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  ไอ้นี่นี่ ได้ใจใหญ่กันไปแล้วได้ใจใหญ่กันไปแล้ว แมป กินอีกกินอีก เอ้ย งับโอ้ โอ้เฮ้ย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 อย่าอย่าอย่า โอ้โอ้พุ่งใส่ ถึงจะถูกตัดหางแต่มันก็ยังติดพิษอยู่นะฮะโอ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยทำอะไร แวบปั๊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 บตะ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 เออ แวบแวบตะตะตะปั๊บปั๊บโอ้โหโคตรเท่ สไลด์สไลด์ตีโคตรเท่ ดาบคู่ <laughs> ล้มเลยล้มเลย เออ เอ้ยอึชอึชแวบปั๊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 บอะไรวะ เฮ้ย หัวรถไฟมา งัดขึ้น หัวรถไฟโดน แอบแป๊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 บโอ้โหโอ้โห เงียบโอ้ยทำไมกูโดนวะเนี่ย โดนเฉยโอ้ยโดนอีกแล้ว เอ้าชิบหายแล้วติดมึน ชิบหายแล้วติดมึน โอเคใส่โอเครอด รอดละรอดละ โอ้ยเช็ดเท่เกือบโดน เฮ้ยไม่นี่นี่ ไอ้นี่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 สไลด์สไลด์ถอดเกล็ด สไลด์ถอดเกล็ด อะไร มันอะไรวะโอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โห เอางี้ไปกิน <laughs> ฟันโรด้า ไอ้แน่ไอ้นี่คอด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  เอางี้ไปกินก็ได้วะไอ้เช็ดไข่ไอ้ นี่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 ฟัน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 เดมอนหมดฟัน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 ชั่ว <laughs> โอ้ย คนมัน โคตรจะมันโอ้ยจะตุยแล้วเหรอโอ้ยไม่ยากนี่หว่าโอ้ยกระจอกชิบหาย ไอ้นี่ขอเก็ตขอเก็ตขอเก็ต ขอเก็ตขอเก็ตอีกขออีก เฮ้ย บินหนีบินหนีให้มันหนีไปนะฮะ มันจะตุยแล้วให้มันไปนอนคุยกับล่ามะม่วงที่รังมันดีกว่า ให้มันไปนอนคุยที่รังมันดีกว่าโอ้โหดาบคู่ตีโคตรมัน มันสุดๆแล้วก็เก็บหางแป๊บ ขอเก็บแป๊บฮ่าฮ่า แซบเลยลาบปากโอ้ได้เกล็ดลาเตียนโอ้ยให้ตายเหอะ เหลาแป๊บเสร็จละ ทีนี้ละ เอ็งไม่ตายดีแน่ ไอ้หนู โอ๊ยตายไม่ได้เอาระเบิดมาช่างมันเถอะ ผมมันก็แค่ จุบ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 โอ้โหไม่โดนเลย ไอ้ดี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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้แน่นี่แน่นี่แน่นี่แน่ อะไรอะไร ไอ้ดีนี่ไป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  เว็บ อะไรฮะอะไรฮะ เอาเป้าเอาเป้าจับฟันโลด้าใส่เปล่า มาว่าวิ่งมาทางนี้ แวบแป๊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 บ อุ้ยโอ้โอ้โอ้ โอ้ยอะไรวะ อ้าวจบ เอา อะไรวะ โถ่เอ้ยปิดไม่สวยเลย เซ็งเลยปิดไม่สวย ควรรู้สึกไม่ภาคภูมิใจนะครับผม <laughs> รู้สึกแย่ที่สุดปิดไม่สวยเลยโดนตะขอเกี่ยวตายเหรอ <laughs> มันไม่เท่เลยอะจะปิดสวยๆซะหน่อย เซ็งเลย <laughs> ปิดได้กากมาก นะครับผม ไม่มีอะไรดีเลย โอเค เก็บของไป แล้วก็ คว้า ไข่ไวเวิร์นไข่ของไอ้ Rathian ตัวนี้นะฮะ แล้วก็ช่างแม่ง <laughs> คว้ามาแล้วก็ช่างแม่ง ทิ้งไปซะ โอเค วันนี้ไม่ยากไม่เย็นนึกว่าจะยากนะเนี่ยโอ้โหดาบคู่นี่แม่งมันกับที่คิดอีกนะเนี่ย เป็นดาบคู่ที่ เลเวล2ด้วย อ่าฮะ เล่นกับแมวเล่นกับแมวอ่ะ <laughs> เอาแฮมไปกินเอาไส้กรอกไปกินซะเอาไว้เจอกันใหม่ในการล่าครั้งถัดไปสำหรับครั้งนี้ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงสวัสดีครับผมบ๊ายบาย <laughs>